วันนี้มีเวลาว่างค่ะ
ว่างทุกวันนั่นล่ะ
หลังจากที่ตัดความขี้เกียจออกไปนะคะ วันนี้แม่จะพามาดูนะคะ ว่าคนเกาหลีเวลาเขารวมญาติกัน แล้วเวลาที่เขาเจอกันนี่เขาทำอะไรกันบ้าง ไปกันเลยค่ะ
작은 엄마도 말 잘하네. 작은 엄마가
저기를 아니 그래갖고
나랑 통화해도 진짜 손
อย่างแรกเลยที่เห็นบนโต๊ะอาหารนะคะ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือขวดเขียวๆนั่นแหละจ้าหลายคนที่ยังไม่รู้ว่ามันคืออะไร
ยังมีอีก
และก็มีอีกหลายคนที่รู้แล้วว่ามันคืออะไรนะคะ ขวดน้อยๆเขียวๆนั่นมันก็คือเหล้าขาวเกาหลีนั่นเองเหล้านั้นวันรวมญาติหรือไม่รวมญาติคนเกาหลีเขาจะกินแบบนี้อยู่แล้วค่ะ
สำหรับ
อันนี้ผัวข่อยเด้อ
가재. 가고 질 좀 도와주재. 여자. 어, 질 이제 그 애들 원룸 딱딱딱딱 그 얻으면 계약서 딱딱 쓰고 그거 하고 이제 그거 해, 해. 오십 개를 얻어야 된다. 오십 개. 원룸을.
โมเมนต์แม่ย่าลูกสะใภ้ค่ะ สองคนนี้ไม่ได้เจอกันมา สามสิบ ปีแล้วนะคะ ตั้งแต่พ่อโอป้าเสียชีวิต วันนี้มีโอกาสค่ะ
ค่ะ
โอป้าเลยพามาเจอกัน ไห้งากงากจ้าพ่อกันนะคะ
ต้องสงสัย
ว่าทำไมคนเกาหลีเขากินเหล้าดีจัง ข่อยกับบ่รู้คือกันจ้า ข่อยก็เห็นเขาเจ้ากินแบบนี้ กินแล้วเขาเจ้ากันเว้ากันแตกสวดสวดจ้า
ส่วนลูกสะใภ้อย่างดิฉันก็ได้แต่นั่งนิ่งและยิ้มออกไป พร้อมกับพูดคำว่าเนเนค่ะ
따라.
마음대로 안 돼.
따라.
마, 마, 마음대로 안 돼.
따라.
인닥아, 너 가서 딸 하나 나와 빨리. 아니 인닥이 인닥이가 빨리 딸 하나 나와갖고 와.
ครอบครัวโอป้าเป็นครอบครัวที่ใหญ่มากเลยนะคะทุกคน เขาจะมารวมตัวกันแบบนี้ทุกปีในวันสำคัญนะคะ บ้านนี้แทบจะไม่มีที่นั่งกันเลยทีเดียวค่ะบอกว่าช่วงแรกๆนะคะ
อยากจะ
แม่รู้สึกอึดอัดมากที่มาที่นี่นะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ภาษาและอีกอย่างเราเป็นสะใภ้ต่างชาติด้วย กลัวเขาจะรังเกียจเอา
할머니는 못 가신대요.
예? 할머니 근데 뭐 일요일 금요일날 일한다고요?
내일 일하셔야 된대. 내일.
พอเวลาผ่านไปก็ทำให้เรารู้สึกว่ามาที่นี่รู้สึกอบอุ่นเหมือนกันนะคะ เหมือนมาอยู่กับครอบครัว และเขาก็ไม่ได้แสดงท่าทางรังเกียจเราด้วยนะคะ
ค่ะ
เพราะเขาเป็นครอบครัวเกาหลีที่หัวสมัยใหม่ค่ะ ไม่รังเกียจสะใภ้ต่างชาตินะคะ บางครอบครัวเขาจะรังเกียจสะใภ้ต่างชาติมาก อันนี้ตามที่ได้เจอได้คุยมานะคะพบปะครอบครัวเกาหลีประมาณนี้จ้า
วัน
อันยอง